สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะพาไปชมความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องมาสเตอร์ค่ะ แกะช็อกโกแลต ใส่ถังขยะนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ อร่อยไหมครับ อร่อยเลยลูก เก่งจังเลยลูก ถ่ายรูปไม่ได้เปิดไฟนะคะ
กันเนี่ย
<laughs> เก่งมากค่ะ แกะกินเองแล้วก็ใส่ถังขยะเอง ใส่ถังขยะนะคะ แกะเสร็จ ค่ะ ใส่ตรงนั้นก็ได้ค่ะ หัวเปียกหมด แล่นเล่นพี่น้อง
What that? What that?
Yellow.
What that? Two kids.
กินแบบอร่อยอร่อยพี่น้องเอ้ย ตามประสา เรามีความสุขกับการกินช็อกโกแลต <laughs> ให้เงาตัวเองเหรอลูก
ดูสิเป็นยังไง
อ๋อ เงาหนู ป้าไม่ได้เปิดไฟ ป้าถ่ายรูปไม่ได้เปิดไฟ
No.
ช็อกโกแลตพี่น้อง ช็อกโกแลตเพิ่น แกะกินเองแล้วก็ใส่ขยะ นี่ขยะเพิ่น โง่หลาย โง่จากความหลาย เก่ง
Oh no. It's a bird. It's a dino.
ป้ากินด้วยได้ไหมครับ
กินด้วย
สีอะไรลูก Yellow คนเก่ง คนเก่งของครอบครัว สร้างสีสันพี่น้อง อยู่กับเด็กน้อยก็มีความสุข เดี๋ยวก็หาเว้านั่นเว้านี่ หัดเว้าพี่น้อง เริ่มจะเว้าเก่ง เริ่มเว้าเป็นประโยค บางครั้งก็เป็นประโยค บางครั้งก็แค่คำเดียว อร่อยไหมครับ
อื
เขากินแบบเป็นอร่อยอร่อยเลยพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องประหยัด channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมัตเตอร์ด้วย น้องมัตเตอร์คนเก่ง ทุสวยๆ ป้าประหยัดก็ เดี๋ยวก็ไปขายน้ำ เดี๋ยวก็ดูหลานช่วยๆกัน ทำนู่นนี่นั่นช่วยน้องสาว ส่วนมากน้องสาวจะเน้นให้ดูแลลูกชายของเขา คือน้องมัตเตอร์ คุณแม่จะได้ดูลูกค้าเต็มที่ โรงเรียนก็บางวันก็ไปบางวันก็ไม่ไปค่ะ เพราะว่ายังเด็กอยู่ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้ค่ะ
อืม ให้สองมือ
ค่ะ อร่อยมาก อยู่กับลูกกับหลานก็มีความสุขอีกแบบค่ะ อยู่แบบบ้านๆอย่างนี้แหละ ปอกก่อนลูก ปอกก่อนขับ เดี๋ยวติดคอขับ ฝากเพื่อนๆชมคลิปให้ด้วยนะคะ เพราะว่ายอดชั่วโมงยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ ทำช่องมานานแล้วค่ะ แต่ยอดชั่วโมง ไม่ไปถึงไหนเลยค่ะ ช่วยหน่อยนะคะ
อืม
ฝากชมคลิปให้ด้วยค่ะ ช่องประหยัด channel ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญดูคลิปชมคลิปให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิป ดีๆต่อไปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ